สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Top Game Thailand นะครับ วันนี้กลับมาในเกม Cabal Mobile นะครับ กับคลิปที่มีคนขอมากที่สุดอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็คือตำแหน่งของไอเทม drop ในช่วงต้นเกมนะครับ ตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงประมาณเลเวลห้าสิบ คลิปนี้แนะนำว่าไม่ควรข้ามนะ ดูตั้งแต่ต้นจนจบเพราะว่านี่เป็นตัวละครที่ผมสร้างใหม่นะครับ เป็นตัวละครสายอาชีพ Force Blade ที่ผมกำลังจะเล่นต่อพอดี ถ้าใครติดตามกันอยู่ก็จะทราบว่าผมจะเล่นตัวละครทุกตัวให้เลเวลร้อยนะครับ เพื่อที่จะได้นำมารีวิวให้เพื่อนๆฟัง และในคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆเรียกได้ว่าจับมือทำตาม quest เลยทีเดียวนะครับ เพราะเบื้องต้นเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่ค่อยแนะนำให้วิ่งไปเก็บนอกรอบนะครับ ผมจะแนะนำว่า monster ทุกตัวที่มันจะ drop ของดีๆในช่วงต้นเกมเนี่ยมันมี quest ที่จะ warp ตัวละครเราไปตีมันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็แค่ต้องรู้ว่า monster ตัวไหน drop อะไรบ้าง เมื่อ quest ถึง monster ตัวนั้น เราก็แค่ตีมันตาม quest เท่านั้นเองเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาคอยวิ่งไปวิ่งมาหามันนะครับ เอาล่ะเมื่อพร้อมกันแล้วไปลุยกันเลยครับ จุบิโกะช็อปบริการเติมเงินเกมออนไลน์ที่สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ ให้บริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย จำหน่ายบัตร True Money บัตร Razer Gold ในราคาสุดคุ้ม นอกจากนั้นยังมีจำหน่ายบัตร iTunes Gift Card ในราคาพิเศษ ติดตามข่าวสารโปรโมชั่นดีๆได้ใน Facebook Fanpage จุนบิโกะช็อปนะครับ
Don't involve money, then I don't accept.
เมื่อเริ่มสร้างตัวละครนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเดิน quest ปกติได้เลยนะครับ จนกว่าจะถึง quest ที่มันจะให้เราไปตี monster นะครับ และอันนี้เนี่ยขอยกตัวอย่างในกรณีของสายอาชีพที่เกิดที่เมือง Green Despair เป็นหลักนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะแนบภาพของ Bloody Eye แล้วก็ Desert Scream ให้ด้วยนะครับ เอาละครับ แล้วก็มาถึง quest แรกนะครับ ที่อยากจะให้เพื่อนๆโฟกัสนะครับสำหรับสายอาชีพที่เกิด Green Despair เนี่ยมันก็คือเจ้า monster ตั๊กแตนมีเมนโตนั่นเองนะครับ ใน quest เนี่ยมันจะให้เราฆ่ามีเมนโตสองตัวก็ warp ไปได้เลยนะครับ และก็สำหรับจุดสังเกตนะครับว่าเจ้ามีเมนโตตัวไหนเป็นเจ้ามีเมนโตตัวที่มันจะ drop ของที่เราต้องการนะครับ อันดับแรกให้สังเกตง่ายๆเลยเลเวลมันจะมากกว่ามีเมนโตตัวอื่นนะครับให้เพื่อนๆดูเห็นไหมว่ามีเมนโตตัวอื่นเนี่ยมันเป็นเลเวลหนึ่งและชื่อมันจะเป็นสีเหลือง แต่ว่า monster ตัวที่เราต้องการนะครับชื่อมันจะเป็นสีส้ม และตัวมันเองจะเป็นเลเวลสามนะครับตรงนี้เนี่ยเมื่อเพื่อนๆตี quest มีเมนโตสองตัวเสร็จแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆมองหาเจ้าตัวนี้แล้วก็ตีได้เลย แล้วก็สำหรับ trick ตี monster ในเกมนี้นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย monster มันมักจะเกิดจุดเดิมทุกครั้งเลยนะครับ อ่ะนี่ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไอเทมที่เราต้องการเดี๋ยวผมจะพาไปดูสำหรับเจ้ามีเมนโตตัวนี้นะที่เราได้มาก็คือนี่เลยนะครับ มันจะเป็นสร้อยกับแหวน แต่จริงๆสร้อยกับแหวนเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก แต่ว่าก็ถือเป็นไอเทมช่วยเล่นในต้นเกมนะ ก็เลยหยิบมาแนะนำนะครับ option ของสร้อยนะครับก็คือ เอช พี บวกสิบห้า แล้วก็พลังป้องกัน ยี่สิบ นะครับ ก็สามารถใช้ได้ในช่วงต้นเกมนะใส่ได้เลย แล้วก็มาดูในส่วนของแหวนนะครับ อันนี้เนี่ยแหวนค่อนข้างใช้ได้ทีเดียวนะครับ แหวนนี้เป็นแหวนเลเวลสองระดับ จี หนึ่ง นะครับ เพิ่มอัตรา critical หกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถฟาร์มสี่วงเลยก็ได้นะ ถ้าเพื่อนๆแบบว่าอยากจะเก็บให้ครบนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้แหวนของเจ้ามีเมนโตนะครับ crit rate ทั้งหมด สี่ วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเก็บครบทั้ง สี่ วงก็ได้นะ ใครอยากจะผ่านไปไวๆตรงนี้ก็สามารถผ่านได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครเก็บครบ สี่ วงเนี่ย สิ่งที่ท่านจะได้ก็คือ crit rate ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ต้นเกมเลยทีเดียวนะครับต่อมานะครับมาดู monster ที่ drop สำหรับตัวละครที่เกิดที่ Bloody Ice กันบ้างนะครับ ให้เพื่อนๆออกทางด้านบนของเมืองนะครับ วิ่งผ่านประตูเมืองออกมานะครับ ก็จะเจอเจ้า monster ที่ชื่อว่านี่นิปเปอร์ติก้านะครับ สังเกตง่ายๆ ถ้าเพื่อนๆมาตอนเลเวลแรกนะ ชื่อมันจะเป็นสีส้มนะครับ เจ้านิปเปอร์ติก้าตัวอื่นเนี่ยมันจะเป็นเลเวลหนึ่งแล้วก็เจ้านิปเปอร์ติก้าตัวที่เราต้องการเนี่ยก็จะเป็นเลเวลสามนะครับ เหมือนกันกับเจ้าตั๊กแตนเลยนะครับ สำหรับเจ้านิปเปอร์ติก้านี้นะครับ ไอเทม drop เนี่ยในส่วนของแหวนเนี่ยมันก็จะเป็นแหวนเดียวกันนะครับ ก็คือแหวน crit rate หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าในส่วนของสร้อยเนี่ยมันจะต่างกันจากที่เมืองกรีนนะครับ เราจะได้สร้อย เอช พี สิบห้า แล้วก็ป้องกัน ยี่สิบ ใช่ไหมครับ แต่ว่าที่เมืองน้ำแข็งเนี่ยมันจะ drop อีกแบบหนึ่งนะครับ มันจะเป็นสร้อยบวก เอช พี สิบห้า แล้วก็บวกโจมตีนะครับ สิบ หน่วยนะครับ ก็ถือเป็นข้อแตกต่างนะครับสำหรับตัวละครที่เกิดทั้งสองเมืองนะครับ เกิดกรีนได้ป้องกัน ยี่สิบ เอช พี สิบห้า เกิดหิมะได้โจมตี สิบ เอช พี สิบห้า นะครับ ต่อมานะครับสำหรับตัวละครที่เกิดที่เมือง Desert กันบ้างนะครับ ให้เพื่อนๆเดินออกทางด้านล่างของแผนที่นะครับ ก็จะเจอ monster ที่ชื่อว่ากราเลเลียนะครับผมเดี๋ยวเราวิ่งไปดูกัน นี่เห็นไหมเมื่อวิ่งออกมาเรื่อยๆนะครับก็จะเห็นเจ้า monster ที่คล้ายๆกระต่ายนะครับแต่ว่ามีชื่อสีส้ม ถ้าเป็นกราเลเลียตัวอื่นเนี่ยมันก็จะเป็น monster level หนึ่งแต่ว่ากราเลเลียที่เราต้องการก็แน่นอนเป็น monster level สามนะครับแตกต่างจากพวกก็จัดการได้เลย มาดูที่ไอเทม drop นะครับสำหรับเจ้ากาเลเลียเนี่ยตัวนี้ก็ drop แหวนเหมือนกันนะครับเป็นแหวน crit rate นะครับแต่ว่าในส่วนของสร้อยนั้นก็จะต่างไปนะครับจะบอกว่าอันนี้เป็นข้อเสียเปรียบของเพื่อนๆที่เริ่มต้นตัวละครที่ Desert เล็กน้อยนะเพราะว่าที่เมืองไอซ์เนี่ยมันจะได้สร้อย เอช พี แล้วก็โจมตีใช่ไหมเมืองกรีนเนี่ยจะได้สร้อย เอช พี แล้วก็ป้องกันแต่ว่าเมือง Desert เนี่ยจะได้สร้อย เอช พี อย่างเดียวเท่านั้นนะครับไม่มีออฟโจมตีป้องกันอะไรเพิ่มมาให้เลยนะครับก็เป็นข้อเสียเปรียบเล็กๆน้อยๆแต่จริงๆจะบอกว่าไอ้สร้อยนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะไม่ค่อยเน้นหรอกนะครับถ้าข้ามได้ก็จะข้ามต้นเกมเนี่ยปกติก็จะตีให้แหวน crit rate drop สี่วงเนี่ยก็จะไปต่อยาวๆแล้วนะครับเมื่อเพื่อนๆได้แหวนแล้วก็สร้อยที่เพื่อนๆต้องการแล้วนะครับก็ให้เดิน quest ต่อได้เลยนะครับ และเมื่อเพื่อนๆเดิน quest มาสักพักหนึ่งนะครับสำหรับเมืองกรีนเนี่ยมันจะพาเพื่อนๆมาที่เจ้า monster คล้ายๆลิงแบบนี้นะครับก็ตรงนี้เนี่ยก็ให้เพื่อนๆหยุดสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเจ้าลิงเนี่ยมันจะ drop ไอเทมอาวุธนะครับระดับ จี สอง ที่สามารถใช้ได้ในช่วงต้นเกมนะครับเช่นเคยนะครับมันจะมีความแตกต่างของ monster ธรรมดาแล้วก็ monster ที่ drop อาวุธนะให้เพื่อนๆสังเกตนะครับมันจะเป็นคล้ายๆกับ mini boss ของลิงนะครับอยู่ที่เมืองกรีนนะครับตัวนี้เลยก็ให้ตีได้เลยนะครับ สำหรับเจ้า mini boss ลิงตัวนี้นะครับ มันจะ drop อาวุธขั้น จี สอง นะ แล้วก็ให้ option crit rate อีก ห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับทุกอาชีพเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถฟาร์มอยู่ตรงนี้จนกว่าเพื่อนๆจะได้อาวุธที่ต้องการได้เลย เทคนิคในการยืนฟาร์มอยู่กับที่นะ ก็สามารถเปิดใช้ฟังก์ชันนี้นะครับผมถ้าเป็นภาษาไทยน่าจะอ่านง่ายกว่านี้นะ จากที่เพื่อนๆเห็นนะครับ อันนี้ผมยืนปล่อยบอทไว้แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ ไอเทม drop ง่ายมาก ก็จะเห็นว่ามัน drop ไอเทมเนี่ยระดับ จี สอง ที่ติด option crit rate ของทุกอาชีพเลยนะครับ ก็สามารถใช้ได้ในช่วงต้นเกม แล้วก็ถ้าเป็นไอเทมประเภทที่ถือ สอง มือนะครับ อย่างเช่น Great Sword ของ Warrior แล้วก็ไดคาตานะของ Warrior นะครับ crit rate เนี่ยมันจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นอาวุธที่ใส่ได้ทั้ง สอง มือ มันก็จะใส่ข้างละ ห้า ใช่ไหม แต่ไอ้นี่ Warrior เนี่ยมันเสียเปรียบนะครับ ถืออาวุธชิ้นเดียวทั้ง สอง มือเลยนะครับ พวก option ต่างๆ มันก็จะคูณ สอง ต่อมานะครับที่เมืองหิมะนะครับ ก็จะมีจุด drop ไอเทม จี สอง ของทุกอาชีพเช่นกันนะครับ กับ monster mini boss ที่ชื่อว่า Alpha Bisco นะครับ นี่ให้เราเดินมาทางนี้นะ ผ่านพวก monster กระต่ายตัวเล็กๆนะครับ ออกมาก็จะเจอ monster ปู และเพื่อนๆก็จะเห็นเห็นไหม monster ที่ชื่อสีแดงนะครับ นี่ก็คือ monster ที่เราต้องการนะ เป็น monster level เจ็ด นี่เห็นไหมมันก็จะ drop อาวุธ จี สอง นะครับ เหมือนกับที่เมือง Green เลยนะครับ ต่อมาที่เมือง Desert นะครับ กับเจ้า monster ลิคอคิงนะครับ มันจะเป็น mini boss ของไอกระรอกตัวเล็กนะครับ ดูดีๆนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไอตัว monster ดำๆเลเวลเจ็ดนี้นะ มันจะเป็นตัวนี้นะครับ เนี่ยลิคอคิงตัวเล็กๆ ไม่ใช่สีดำตัวใหญ่นะครับ ตีได้เลย นี่เห็นไหมเรียบร้อยนะครับ ก็จะ drop อาวุธ จี สอง เช่นกันนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆเดิน quest ต่อนะครับ จนกระทั่งถึง quest ที่มันให้เรามาจัดการกับ ถ้าเป็นฝั่ง map Green เนี่ยก็จะเป็น monster ลิงตัวนี้นะครับผม ให้เราทำการเดินลงมาล่างๆนิดนึงนะครับ มันจะเจอกับเจ้าลิงแปลกประหลาดนะครับ นี่เห็นไหมจะตัวใหญ่ที่สุดกว่าเพื่อนเลยนะครับ mini boss ของลิงตัวนี้นะครับจะ drop ไอเทมสวมใส่ขั้น จี หนึ่ง นะครับในส่วนของมือและก็เท้านะครับ ซึ่งมันจะ drop ตามสายอาชีพที่เกิดในเมืองนั้นๆนะครับ อย่างเช่นผมเล่น Force Blader มันก็จะ drop ไอเทมเฉพาะ Force Blader แล้วก็ Force Archer นะครับที่เกิดในเมือง Green นั่นเอง ใครที่เกิดเมืองไหนนะครับก็ต้องไปตีตามเมืองของตัวเองนะครับเดี๋ยวลองตีเลย นี่ได้มาแล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องดูให้ดีนะ เพราะว่ามันมีการแบ่งสายอาชีพด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนี่ใช่ไหมอ่ามันจะมีเนี่ย Force Archer Force Blader นะครับ Force Gunner นะครับ ก็ต้องใส่ให้ตรงตามอาชีพเราใส่ข้ามอาชีพไม่ได้นะสำหรับในส่วนของมือนะครับ ก็จะได้ option Attack Rate บวก ห้าสิบ แล้วก็ป้องกันอีก ยี่สิบ นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยในช่วงต้นเกม โอเค ได้รองเท้ามาแล้วนะครับ ในส่วน จี หนึ่ง สำหรับ option ที่ได้นะ ตรงสีฟ้าๆนะครับ ก็คือ option ค่าหลบหลีกนะครับ บวก หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็อัตราการฟื้น เอ็ม พี บวก สอง นะครับ หรือว่า เอ็ม พี Regen นั่นเอง โอเคครับ drop ในส่วนของมือกับเท้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของหัวแล้วก็ชุดเกราะกันบ้างนะครับ ในเมืองกรีนเนี่ย drop จากเจ้าโทรโกคิงนะครับผมบริเวณตรงนี้เลยนะ เจ้าสีมันจะต่างจากพวกนิดนึง ถ้าเป็นโทรโกธรรมดาเนี่ยสีมันจะเป็นเขียวๆนะครับ แต่ว่าโทรโกคิงเนี่ยตัวมันจะเป็นสีดำก็ทำการตีได้เลย นี่ได้แล้วนะครับ เป็นชุดของ เอฟ บี นะครับ ต้องการเลเวลเจ็ดนะสำหรับ option ที่ได้นะครับ เป็นหลบหลีกบวกหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็อัตราฟื้นฟู เอช พี หรือว่า เอช พี Regen เนี่ยบวกสองนะครับ นี่แล้วก็ในส่วนของหัวนะครับ ได้มาแล้วนะครับ option ของหัวเนี่ยถือว่าโอเคเลยทีเดียวในช่วงต้นเกมนะครับ crit damage บวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บวกพลังป้องกันให้ สิบ ด้วยนะครับ ใช้ได้เลย มาต่อกันที่เมืองน้ำแข็งกันบ้างนะครับ ตัวแรกเนี่ยอยู่ข้างๆเมืองเลยนะครับ ออกจากเมืองทางด้านขวานะครับ มันจะเป็นตัว mini boss ของเจ้ากระต่ายนะครับ นี่ให้เราเดินมาตรงบริเวณหุ่นฟางนะครับ เห็นไหมเจอแล้วชื่อแดงๆนะครับ โอ้โหเลือดปริ่มมาเลย ก็ให้ทำการตีได้เลย นี่สำหรับตัวนี้นะครับ มันจะ drop เป็นชุดเซตของอาชีพที่เกิดที่เมืองไอซ์นะครับ ก็คือเนี่ยเป็นพวก Gladiator Force Shield Warrior เหล่านี้นะครับ ในส่วนของรองเท้านะครับ จะได้ออฟเป็น Defense Rate ยี่สิบ แล้วก็ เอช พี ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ในส่วนของถุงมือเนี่ยก็จะได้เป็น Attack Rate ห้าสิบ แล้วก็ Defense Rate ยี่สิบ นะครับต่อมานะครับให้เดินลงล่างมาสักนิดหนึ่งนะครับ จะเป็น monster ที่ชื่อว่า Devil Lux Horn นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะ drop ในส่วนหัวแล้วก็ส่วนชุดนะครับ นี่เลยเห็นไหมเจอแล้วชื่อสีแดงๆนะครับ Devil Lux Horn จัดการได้เลย นี่ได้มาแล้วนะครับ ส่วนหัวแล้วก็ส่วนชุดนะครับ ส่วนหัวเนี่ยจะได้ option เป็น Critical Rate ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Defense Rate สิบ นะครับ แล้วก็ที่ส่วนชุดนะครับจะได้เป็นหลบหลีกร้อยก็ เอช พี Regen บวกสองนะครับผม มาต่อกันที่เมือง Desert นะครับผมสำหรับเซตแรกนะครับก็จะเป็นส่วนหัวกับชุดนะครับ เจ้าตัวบอส Major Fox นะครับให้ออกมาบริเวณของหุ่นฟางนะครับนี่เจอแล้วนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับเอ่อมันชื่อว่า Major Fox นะครับก็ลองตีได้เลย โอเคได้มาแล้วนะครับ ก็ตัวนี้จะ drop ในส่วนของชุดแล้วก็หัวนะครับ ในส่วนของชุดเนี่ยก็ option จะเหมือนกันนะครับ เป็นหลบหลีกร้อยแล้วก็ เอช พี Regen สอง แล้วก็ในส่วนหัวนะครับ option ก็จะเป็น crit rate ห้า แล้วก็ Defense Rate สิบ นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของมือแล้วก็เท้านะครับของชุดเอ่อ Martial Set นะครับก็จะเป็นเจ้าด้วงตัวนี้เลยนะครับ มันจะอยู่บริเวณนี้นะ ชื่อว่า Tier Triple นะครับผมนี่ได้มาแล้วนะครับ ในส่วนของมือนะครับ option ก็เหมือนกันนะครับ Attack Rate ห้าสิบ แล้วก็ Defense Rate ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ในส่วนเท้านะครับก็เป็นหลบหลีกหนึ่งร้อย แล้วก็ เอ็ม พี Regen บวกสองนะครับ ต่อมานะครับเป็น quest ของเมืองกรีนนะครับ มันจะ warp เพื่อนๆมานะครับที่บริเวณแอ่งน้ำแอ่งหนึ่งที่เมืองกรีนเพื่อที่จะให้เราจัดการกับเจ้าตัวนี้นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยทราบว่าจะเป็น Golden Frog นะครับก็ให้เราฆ่าได้เลยนะครับสำหรับเจ้ากบตัวนี้นะจะ drop ไอเทมอยู่ สอง ชิ้นนะครับ ชิ้นแรกนะครับจะเป็นแหวนเลเวล สิบสอง นะครับ เพิ่ม Critical Damage เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ผมได้มา สอง วงและ สาม วงแล้วอ่ะใครอยากจะใส่ Crit Damage เพิ่มเติมให้ crit แรงๆนะครับ ก็ใช้ในช่วงต้นเกมได้นะครับ และอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นเข็มขัดเลเวล สิบสอง นะครับ อันนี้เพิ่ม เอ็ม พี สิบห้า หน่วยนะครับ monster ตัวต่อมานะครับ มันจะมี quest หนึ่งนะครับ มันจะทำการ warp เรามาหาเจ้า Black Snake นะครับ ให้ทำการกับ Black Snake หนึ่งตัวนะครับสำหรับเจ้า Black Snake ตัวนี้นะ มันจะ drop อาวุธนะครับ ขั้น จี สาม ของทุกอาชีพเลยนะครับ เมื่อเรา warp ถึงตัวนี้แล้วเนี่ย ก็สามารถตีเพื่อฟาร์มอาวุธในคลาสของเพื่อนๆได้เลยนะครับ จากที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็คือนี่เลยนะครับ เป็น จี สาม ต่างๆ มากมายนะครับ option นั้นจะเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ก็คือเป็น Attack Rate นะครับ บวก ห้าสิบ แล้วก็ Crit Rate บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเช่นเคยนะครับสำหรับในสายอาชีพของ Warrior นะครับ Great Sword กับ Daikatana นะครับ ก็จะได้ Attack Rate หนึ่งร้อย แล้วก็ Crit Rate อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับผม quest อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ ก็คือเจ้าบอสตัวนี้นะฮะชื่อว่าเจ้าบูเกรลนะครับ มันก็จะ drop อาวุธ จี สาม เช่นกัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตัวนี้ drop อะไรนะครับ และนี่ก็คืออาวุธที่ drop จากเจ้าบูเกลนะครับผมนี่เลย มันจะแตกต่างกับอาวุธที่ drop จาก Black Snake นะครับ ก็คือ Black Snake เนี่ยมันจะได้ Attack Rate ห้าสิบ แล้วก็ Crit Rate ห้า ใช่ไหมครับ แต่ว่าเจ้าบูเกลเนี่ยอาวุธของมันจะเป็น Attack Rate ห้าสิบ และ Critical Damage ฟังให้ดีนะครับ มันจะแยกกัน Crit Rate กับ Crit Damage สำหรับเจ้า Black Snake ได้ Crit Rate นะครับ ส่วนเจ้าบูเกลเนี่ยจะได้ Crit Damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครอยากจะใส่ Crit Rate ใครอยากจะใส่ Crit Damage ก็เลือกเอาเลยนะฮะต่อมานะครับก็จะเป็นไอเทมสำคัญเลยแล้วก็แนะนำว่าให้ทุกๆคนเนี่ยต้องมีนะครับ มันจะเป็น quest ที่เมือง Bloody Ice นะครับ มัน warp ให้เรามาตีหมาทั้งสิ้น รู้สึกว่าจะเจ็ดตัวนะครับ แต่ว่าเมื่อตีหมาเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ ให้เราทำการเดินมาที่มุมซ้ายบนสุดของแผนที่นะครับ แล้วก็ให้มองหาเจ้านี่เลยนะครับ นี่ชื่อเหลืองๆนี่เลยนะฮะมันชื่อว่าคาริสนะครับผมแล้วก็ตีได้เลยนะครับไอตัวคาริสนะครับสิ่งที่มันจะ drop เนี่ยก็คือหูดูดเลือดกับกำไลดูดเลือดนะครับ ซึ่งต้นเกมเนี่ยช่วยเราได้เยอะมากๆ แนะนำว่าทุกคนต้องใส่นะครับ สำหรับเจ้าคาริสนี้นะครับก็อย่าลืมฟาร์มให้ครบนะครับ หูสองข้างกำไลสองข้างนะครับ หูเนี่ยมันจะได้เป็น max ดูดเลือดนะครับ ข้างละสิบห้านะครับสองข้างก็เป็นเพิ่ม max ดูดเลือดสามสิบนะครับ ส่วนกำไลเนี่ยก็จะเป็นดูดเลือดจาก damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองข้างก็เป็น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นที่ Bloody Ice เช่นเคยนะครับ เป็น quest ที่ warp เรามาในเหมืองนะครับ ให้เราจัดการกับไอตัวนักดาบโครงกระดูกสีเขียวเนี่ยนะครับเจ็ดตัวนะครับ แต่ว่าสำหรับไอ้เจ้า monster ตัวนี้นะ มันมีทีเด็ดของมันอยู่นะครับ แล้วก็รวมไปถึงไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นนักเวทโครงกระดูกตัวนี้นะครับ ไอ้ monster ตัวนี้เนี่ยมัน drop แหวน Ring of Luck เป็นแหวนเพิ่ม crit rate สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะบอกให้ว่าแพง มากๆนะครับ มีราคาตั้งแต่ต้นเกมกลางเกมท้ายเกม บางคนเนี่ยไม่สามารถหาแหวน crit rate สิบห้า ใส่ได้ ก็ใส่แหวน crit rate สิบ นี้กันไปยาวๆเลยนะครับผม ใครที่พอจะมีเวลานะครับ ตรงนี้เป็น rare item ชิ้นแรกในช่วงต้นเกมที่เพื่อนๆสามารถมาวัดดวงกันได้นะครับ ก็ลองปล่อย bot ฟาร์มกันยาวๆดูนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ มันมักจะมีเจ้าที่เสมอแหละเนี่ยเห็นไหมมีฟอสชิลหนึ่งคนนะครับมาฟาร์มอยู่ ต่อมานะครับผมก็เลเวลสามสิบ กว่าๆนะครับ ถ้าเป็นตัวละครที่เกิดที่ map green นะครับ มันจะ warp เรามาให้ตีแมงมุมนะครับผมก็จะมีแมงมุมอยู่ตัวหนึ่งนะครับ มีชื่อว่า พลามาตอนนะครับ ก็ให้เราทำการฟาร์มได้เลยนะครับ พลามาตอนเนี่ยมันจะ drop ชุดอุปกรณ์ป้องกันนะครับเซต จี สอง นะครับ ทั้งตัวเลยนะครับผม เรามาดู option ของเซต จี สอง นี้กันบ้างนะครับ มาเริ่มที่เสื้อกันก่อนนะครับ เสื้อเนี่ยก็จะได้เป็น เอ็ม พี ห้าสิบ แล้วก็ Defensive นะครับ ในส่วนของถุงมือนะครับ ก็จะได้เป็น Attack Rate ห้าสิบ แล้วก็ Defensive นะครับ ต่อมารองเท้านะครับ ได้ Defensive แล้วก็หลบหลีก หนึ่งร้อย นะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับ ในส่วนหัวเนี่ยเป็นส่วนที่โอเคที่สุดเลยนะ เพราะว่าเป็นหัว Critical Damage สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Defensive นะครับก็ตรงนี้เนี่ยใครที่อยากได้ Crit Damage เยอะๆนะ ก็สามารถใส่ได้นะครับ มาดูที่ฝั่งของอุปกรณ์ จี สอง ของสายที่เกิดที่ Bloody Eye กันบ้างนะครับ ผมก็จะเป็นเจ้า Mega Hound นะครับ ตัวนี้เลยนะครับถึงแล้วนะฮะ ก็ตรงนี้สายที่เกิด Bloody Eye นะครับ Warrior Gladiator Force Shield นะครับ ก็มาฟาร์มกันได้นะครับผม ในส่วนของเสื้อนะครับ เอช พี บวก ห้าสิบ หลบหลีกบวก หนึ่งร้อย นะครับ รองเท้าเนี่ยได้ Defensive แล้วก็ เอ็ม พี Regen บวก สอง นะครับ ในส่วนของสาย Blader แล้วก็ Wizard นะครับ ที่เมือง Desert นะครับ ก็มาที่เจ้า mini boss นะครับนกอินทรีตัวนี้เลยนะครับ นี่มันจะตัวหน้าตาเป็นแบบนี้นะ ชื่อโคโมอาชิเตะนะครับผมอ่านผิดขออภัยนะครับ ก็มาฟาร์มกันได้นะครับ ต่อมานะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวแถมนะครับ เป็น mini boss ของเจ้าบาบายาก้านะครับ เกิดบริเวณนี้นะฮะ จริงๆตัวนี้เนี่ยแนะนำไปอย่างนั้นเองเพราะว่าคิดว่าเพื่อนๆก็คงไม่ได้ใช้นะครับ item drop ของมันเนี่ยจะเป็นประเภทเป็นกำไลดูด เอ็ม พี นะครับ ซึ่งปกติที่ผมแนะนำไปเบื้องต้นตอนแรกเนี่ยก็คือแนะนำให้ไปหากำไลดูด เอช พี ใช่ไหมก็คือฝั่งเอ่อดูด เอช พี ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากความเสียหายนะครับ ซึ่งวงนี้เนี่ยกลับกันจาก เอช พี เป็น เอ็ม พี นะครับ ซึ่งคิดว่าปกติก็คงไม่มีใครได้ใช้หรอกนะครับต่อมานะครับผมเป็นไอเทมเด็ดที่สามารถใช้ได้ยาวเลยนะครับ ก็คืออาวุธนั่นเองนะฮะ มันจะเป็น quest ที่จะพาตัวละครเรามาที่เมือง Bloody Ice นะครับ บริเวณแท่นบูชารูปงูอันนี้ให้เพื่อนๆนะครับ เดินไปบริเวณทางด้านถ้าหันหน้าเข้าแท่นบูชานะ มันจะอยู่ด้านขวานะครับ monster มันจะเป็นบอสลิงกอริลล่าเห็นไหมชื่อสีส้มๆอยู่ตัวเดียวเลยนะครับ เลเวลมันจะ สี่สิบเจ็ด ตรงนี้ก็ให้ฟาร์มได้เลยนะครับ drop อาวุธทุกอาชีพ เลเวล สามสิบสี่ นะครับ แล้วก็ option ดีมากก็คือ crit rate ห้าเปอร์เซ็นต์ crit damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับก็คือตัวอย่างของอาวุธเลเวล สามสิบสี่ นะครับผมเป็นคาตานะนะครับ ก็พลังโจมตีเนี่ยก็มากกว่าเซต จี สาม เดิมนะครับที่ผมได้แนะนำไปนะครับ และที่สำคัญเนี่ยออปชันดีกว่ามากๆนะครับ ได้มาทั้ง crit rate แล้วก็ได้มาทั้ง crit damage นะครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับในส่วนของไดคาตานะแล้วก็ Great Sword นะครับออปชันมันจะคูณสอง crit rate สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ crit damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอเพื่อนๆทำ quest มาสักพักหนึ่งนะครับ ถึงตัวละครประมาณเลเวล ห้าสิบ นะครับสำหรับสายที่เกิดเมืองกรีนเนี่ย มันก็จะมี quest มาที่ Port Lux นะครับ ให้มาจัดการกับเจ้านี่เลยนะครับ Crack King Crab นะครับผมสังเกตง่ายๆนะ ความแตกต่างของมันก็คือตัวนี้เนี่ยมันจะเลเวล ห้าสิบหก ในขณะที่ไอตัวปูธรรมดาเนี่ยมันจะเลเวล ห้าสิบสอง นะครับสำหรับ monster ตัวนี้นะฮะมันจะ drop เซตห้าสิบ นะครับทั้งตัวเลยนะครับ แล้วก็เป็นเซตที่ใส่ได้ยาวพอสมควร โดยเฉพาะในส่วนหมวกนะครับผมหมวกเนี่ยใช้ได้ยาวๆจนแบบว่าเลเวล เก้าสิบ เลเวล ร้อย ก็เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไอเทม drop กันว่าออปชันที่ผมบอกว่าดีเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ และนี่ก็คือส่วนรองเท้านะครับเลเวล ห้าสิบ สวมใส่ได้นะครับออปชันที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็น เอช พี Regen บวกสอง แล้วก็ เอ็ม พี บวกห้าสิบ นะครับต่อมาเป็นส่วนของมือนะครับผมออปชันที่ได้ก็จะเป็น Attack Rate บวก ห้าสิบ แล้วก็ Defense Rate บวก ยี่สิบ นะครับต่อมาเป็นส่วนของชุดนะครับได้ออปชัน เอช พี บวก ห้าสิบ แล้วก็ได้ค่าหลบหลีกบวก หนึ่งร้อย นะครับผมและชิ้นสุดท้ายนะครับส่วนหัวนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยเป็นส่วนที่ผมบอกว่าสามารถใช้ได้ยาวๆจนเลเวล เก้าสิบ เลเวล ร้อย กันเลยนะครับเพราะว่าออปชันที่ได้เนี่ยเป็น Critical Rate บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Crit Damage บวกถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเซตนี้ใส่ไปเลยยาวๆนะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็นเซตห้าสิบ ของสาย Warrior Force Shield แล้วก็ Gladiator นะครับสายที่เกิด Bloody Ice นะครับจะเป็น monster ตัวนี้เลยนะครับเป็นผีตัวสีแดงๆนะครับผมก็ให้มาฟาร์มได้เลยนะครับในส่วนของออปชันนะครับเหมือนกันทุกสายนะครับชิ้นส่วนหัวตัวมือเท้านะครับนี่ drop มาแล้วนะครับส่วนหัวนะครับ crit rate ห้าเปอร์เซ็นต์ crit damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในส่วนมือนะครับผม Attack Rate ห้าสิบ Defense Rate ยี่สิบ แล้วก็ในส่วนเท้านะครับ เอ็ม พี บวก ห้าสิบ แล้วก็ เอช พี Regen บวก สอง นะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดเกราะนะครับผม เอช พี บวก ห้าสิบ แล้วก็หลบหลีกบวก หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็มาถึงสายที่เกิดเมือง Desert นะครับผม Wizard แล้วก็ Blader นะครับบริเวณด้านล่างขวาตรงนี้นะครับกับ monster ที่ชื่อว่า Entros นะครับเป็น mini boss ของเจ้าตั๊กแตนนะครับผม มาดูที่ออปชันนะครับในส่วนของมือนะครับผมก็เช่นกันนะครับ Attack Rate ห้าสิบ แล้วก็ Defense Rate ยี่สิบ นะครับแล้วต่อมาในส่วนของเสื้อนะครับก็ เอช พี ห้าสิบ แล้วก็หลบหลีก หนึ่งร้อย นะครับ ในส่วนหัวนั้นออปชันเหมือนกันนะครับผมเป็นหัวเทพเลยนะครับ crit rate ห้าเป ปอร์เซ็นต์ crit damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในส่วนเท้านะครับ เอ็ม พี ห้าสิบ แล้วก็ เอช พี Regen บวกสองนะครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับจุด drop ไอเทมที่เป็นไอเทมสวมใส่ต้นเกมนะครับที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถออกตัวในช่วงเกมเปิดได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นนะครับถ้าใครที่ไม่รู้จุด drop ไอเทมเหล่านี้นะครับเล่นตัวใหม่มาเนี่ยก็อาจจะเล่นยากกว่าเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับซึ่งไอเทมบางชิ้นเนี่ยจะบอกว่าสามารถใช้ได้ยาวๆเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นในส่วนของอาวุธ จี สี่ นะครับผมทั้งสองข้างเลยนะครับได้ option crit rate ห้าแล้วก็ crit damage สิบนะครับนี่ทั้งสองข้างเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของหัวนะครับ crit rate ห้า crit damage อีกสิบและรวมไปถึงนะครับต้มหูดูดเลือดนะครับอันนี้เพิ่ม max ดูดเลือดข้างละสิบห้า สองข้างเป็นสามสิบกำไลสองข้างเพิ่มดูดเลือดเปอร์เซ็นต์นะครับข้างละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองข้าง สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีแหวนนะครับผม crit damage เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็แขวนแหวน crit rate เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเหล่านี้เนี่ยสามารถใส่ได้ยาวๆชิ้นที่ผมจะแนะนำให้เปลี่ยนในลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นเสื้อมือแล้วก็เท้านะครับแนะนำให้เปลี่ยนนะครับเพราะว่า option ของมันเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมอย่างเช่นเนี่ยเพิ่มเลือดห้าสิบแล้วก็หลบหลีกหนึ่งร้อยใช่ไหมใส่เซตตามเลเวลก็ได้นะครับผมเอาพลังป้องกันที่เพิ่มขึ้นดีกว่าเพราะว่าในส่วนหัวเนี่ยเรามักจะใส่ยาวกันถึงเลเวลแปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยเลยทีเดียวนะครับกว่าจะเปลี่ยนและนี่ก็คือสาระดีๆทั้งหมดที่ผมหยิบมาฝากกันในวันนี้นะครับมีไอเทมชิ้นไหนตกหล่นไปที่ผมไม่ได้แนะนำเข้ามาในวิดีโอนี้นะครับฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยมีความคิดเห็นกับคลิปนี้อย่างไรนะครับก็สามารถคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับหรือว่าใครที่อยากจะพูดคุยกันมากขึ้นนะครับก็มีช่องทาง Facebook Fanpage Top Game Thailand นะครับผมสามารถเข้าไปพูดคุยกันได้นะครับและในระหว่างที่เรากำลังจะรอเซิร์ฟเวอร์ไทยเปิดอยู่นี้นะครับทางช่องเองเนี่ยก็ได้มีการ live streaming ทั้งสองช่องทางที่ YouTube Channel Top Game Thailand แล้วก็ Facebook Fanpage Top Game Thailand นะครับเวลา สามทุ่มเป็นต้นไปแล้วแต่ว่าลูกจะหลับตอนไหนนะครับใครที่มีอะไรอยากจะสอบถามเพิ่มเติมหรือว่ามีข้อมูลหรือว่ามีอะไรที่อยากจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเกม Cabal มารำลึกความหลังกันก็สามารถไปพูดคุยกันได้ใน live stream นะครับผมเอาล่ะสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องนี้นะเป็นช่องน้องใหม่นะครับที่ตอนนี้เนี่ยก็ใครที่กำลังรอที่จะเล่นเกม Cabal อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ที่มาศึกษาหาข้อมูลหรือว่าจะเป็นมือเก่าที่เลิกรากันไปนานอยากจะมารื้อฟื้นความทรงจำนะครับรวมไปถึงกับมือระดับโปรที่กำลังเล่น Cabal อยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชัน พี ซี หรือเวอร์ชันมือถือที่เซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ก่อนจะจากกันไปตรวจสอบตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่าท่านยังอยู่ใน เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องนี้หรือเปล่าถ้ายังอยู่ใน เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี้รบกวนช่วย Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับเอาล่ะคลิปนี้ก็คงต้องลากันไว้เท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Top Game Thailand คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ